พร้อมและเผยความรักแบบทุกซอกทุกมุมในใจเพราะอุ่นใจที่ได้มานั่งคุยมานั่งเล่าที่นี่เป็นที่แรก ผมสามารถรักได้ทุกคนวีรกรรมความเจ้าชู้ตัวพ่อของแพท พาวเวอร์แพทและวิธีบอกเลิกที่เจ้าตัวบอกว่าสิ้นคิดแต่ก็ยังทำ daddy แพทล็อกเป้าจ้องใครจีบติดหมดติดตามวิธีการจีบฉบับหล่อตัวท็อปแห่งยุค 2000 จะเป็นอย่างไร เจ้าชู้ตัวพ่อแต่ก็มีเรื่องให้เจ็บช้ำเพราะรักเหมือนกันนะเพราะเธอจากไปไม่ลาแพท พาวเวอร์แพทเล่าวินาทีเฉียดตายที่เกิดจากอาการ overdose จากการใช้ยาและสะเทือนใจที่สุดตอนเห็นคุณแม่กอดลูกกรงแล้วร้องไห้ วีรกรรมความเจ้าชู้ตัวพ่อแพท พาวเวอร์แพทผมสามารถรักได้ทุกคนมีไหมเอ่ยที่รักทั้งสองคนแล้วทั้งสองคนยื่นข้อเสนอว่าไม่เธอต้องเลือกแพท พาวเวอร์แพทก็เคยมีบ้างครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ให้รู้แล้วจริงไหมที่เขาบอกว่าแพทมักจะเป็นคนไม่บอกเลิกใครก่อนแพท พาวเวอร์แพทเป็นวิธีแย่ๆสำหรับคนสิ้นคิดมากๆตอนนั้นคือทำอย่างไรก็ได้ให้เขา เกลียดเราแล้วให้เขาไปเองทำตัวเลวๆทำตัวชั่วๆที่ไม่อยากบอกเลิกไปเลยเพราะไม่อยากเป็นคนผิดมั้งครับ จ้องใครแล้วต้องแพท พาวเวอร์แพทผมไม่กล้าเคลมแบบนั้นมันจะดูเป็นการอวดตัวไปเอาเรียกว่า 95% นะครับไปเจอสาวๆในผับถูกใจคนไหนเราก็จะล็อกเป้าแล้วพอล็อกเป้าหมายเสร็จเราจะพยายามไปมองตาเขาตั้งใจจ้องเลยถ้าเขาเล่นด้วยเขาจะมองเราตอบแต่ถ้าเขาไม่อะไรกับเราหรือว่าเขาไม่สนใจเขาก็จะไม่สบตาเราแต่ถ้าเขามองเราตอบเราจะเดินไปหาแพท พาวเวอร์แพทเราจะเดินไปสักพักก็บอกเพื่อนเดี๋ยวมานะแล้วถือแก้วเดินเข้าไปก็จะเป็นคนตรงๆขอเบอร์ได้ไหมชื่ออะไรครับน่ารักจังเลยขณะที่เป็นแพท พาวเวอร์แพทของวงพาวเวอร์แพทมันมีการห้ามไหมเอ่ยห้ามจริงจังกับใครเป็นพิเศษแพท พาวเวอร์แพทมีความรักครั้งไหนไหมเอ่ยที่สร้างแผลใจให้แพท พาวเวอร์แพทแพท พาวเวอร์แพทวันนี้รักมากเลยแต่มันก็มีเรื่องราวแปลกๆว่าทำไมเจอตัวยากจังไม่ได้มีโอกาสที่โทรไปแล้วเจอตัวปั๊บอย่างนี้ต้องรอให้เขาโทรกลับทิ้งข้อความไว้เราถึงจะได้คุยนะครับเวลาไปหาที่ห้องหรืออะไรอย่างนี้ต้องแอบแอบหลบๆหน่อยบอกว่าเดี๋ยวพ่อรู้พ่อห่วงพวกรปภ.หรือ reception ก็ต้องแอบแอบหน่อยเพราะเขาเป็นสายของพ่อนะเดี๋ยวพ่อว่าอะไรอย่างนี้เราก็รู้สึกแปลกๆสุดท้ายเราก็สูญเสียไปโดยที่เราไม่ทันตั้งตัวโดยที่ไม่ได้มีการบอกลาอะไรเคยคิดไหมว่าทำไมเขาถึงหายตัวไปแพท พาวเวอร์แพทเคยถึงช็อกยาแพท พาวเวอร์แพทเคย overdose ใช้หนักตลอด 24 ชั่วโมงพอเราใช้ยาไประดับหนึ่งมันมีความคิดที่เพี้ยนยกมือไหว้ศาลพระภูมิ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ช่วยดลบันดาลให้ผมเมาที่สุดในชีวิตทีได้เรื่องเลยครับคืนนั้นเลยช็อกตัวมันเริ่มแข็งเกร็งใจมันสั่นเหมือนมันจะหลุดออกมาณ moment ความรู้สึกเหมือนที่กำลังจะตายแพท พาวเวอร์แพทเข้าใจเลยครับแล้วลมหายใจของเราจะอ่อนมากๆมันไม่มีสติที่จะพูดกับใคร คิดในใจแบบขอโทษพ่อขอโทษแม่นะที่ทำชีวิตแย่ขนาดนั้น ในวันที่จะต้องเดินเข้าไปในเรือนแพท พาวเวอร์แพทคือเป็นอะไรที่สะเทือนใจ เพราะว่าเห็นหน้าคุณแม่เกาะลูกกรง มองหน้าลูกชายแล้วก็ร้องไห้ เราก็ไม่เคยสร้างอะไรให้เขาภูมิใจเลยนะ แม้แต่ครั้งเดียว ยังมาสร้างปัญหาอะไรให้เขาอับอายอีกนะ โมเมนต์นั้นชัดเจนแล้ว ถึงการหมดสิ้นอิสรภาพเสียงโซ่ตรวนเวลาเราเดินไปกระทบ คือมันจะดังมากๆแล้วก็มีคนแกะลูกกรงแล้วส่งสัญญาณกันด้วยการร้องเฮจาก 1 เป็น 2 3 เป็น 4 จาก 10 เป็น 100ก็คือจะร้องเฮ